สวัสดีครับ ผมทวี คนเดิมนะครับ พบพ้อกันมื้อนี้นะครับ หลังหวยออก 2-3 มื้อแล้วพี่น้องนะครับ บ่มีเวลาลงเลขลงหวยให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ได้ถือโอกาสมาถ่ายทำลงให้พี่น้องอยู่ภายในวัดนะครับ หลังจากมาวัดนะครับ จะลงเลขหวยเลขวิ่งให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันนะครับเนาะ พี่น้องติดตามรอคอยนะครับ ทาง Facebook ทาง YouTube นะครับ ทาง TikTok นะครับ ที่ผมได้โพสต์ลงไปนะครับ ตั้งแต่มื้อวานคืนวานลงไปนะครับเนาะ พี่น้องก็รอคอยถ้าเบิ่งว่าเลขวิ่งมาตัวใดงวดนี้นะครับเนาะ สำหรับเลขวิ่งนั้นยังบ่ทันได้หลุดนะพี่น้องเด้อ ล่างก็เป็นล่าง บนก็เป็นบนอยู่นะครับ งวดที่ผ่านมาก็ให้ 2 บน 4 ล่างนะครับ แต่จับชุด 4 ล่างผิดนะครับ จับ 49 เน้น 49 41 หมดครับ นึกว่าจะออก 49 นะครับ สำหรับงวดที่ผ่านมาก่อนๆ นั่นก็จับ 70 ข้างล่างก็เข้าอยู่ครับ งวดวงหนึ่งหันจับคู่ว่าเข้า ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ เอา มื้อนี้ทางช่องทวี คนเดิมนะครับ สิมาลงเลขวิ่งให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันนะครับ นี่เบิ่งบรรยากาศภายในวัดก่อนพี่น้องนะครับ ลมเย็นนะครับเนาะ ขอบคุณพี่น้องทุกๆ ท่าน ทุกๆ คนนะครับ ที่เข้ามาติดตามทางช่องทวี คนเดิมนะครับ ขอบพระคุณหลายๆ เด้อพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ จนจบคลิปนะครับเนาะ เอาเบิ่งคลิปเฮาก็เบิ่งจนจบแล้วครับ 10 นาทีบ่โดนครับพี่น้อง อยากได้ตัวเด็ดตัวดีก็อดสมอดสาฟังสาก่อนนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าช่องทางเฮาก็ต้องเว้าให้ถึง 10 นาที เฮามันจังจะถึงกฎเพิ่น เพิ่นว่านะครับเนาะ เราต้องทำตามกฎ YouTube ของเพิ่นก่อนนะครับเนาะ ฟังไปเบิ่งไปพี่น้อง ใจเย็นๆ เดี๋ยวจะได้ตัวดีนะครับ ใจฮ้อนก็สิบ่ได้โชคหรอกพี่น้อง ถ้าใจฮ้อนบ่ได้โชคได้ดีเด้พี่น้องเนาะ ถ้าใจเย็นใจดีใจเย็นๆ ร่มๆ นะครับ ไปใส่มาใส่ก็สิโชคสิหมานก็สิได้ดีนะครับเนาะ ผู้ใจฮ้อน ใจฮ้อนไปจังได๋ว่า <coughs> ไปใส่มาใส่ก็บ่ได้ดีพี่น้อง นี่บรรยากาศภายในวัดพี่น้องนะครับ บรรยากาศภายในวัดนะครับ พี่น้องเนาะ ภายในวัดให้พี่น้องเขาเบิ่งบรรยากาศกันก่อน เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งเลขกันนะครับ เพราะว่าเลขเฮา เฮาก็บ่ได้ลงอย่างหลายนะครับ เฮาก็ลงแค่เลขวิ่งกับเลขวิ่งบนวิ่งล่างให้พี่น้องได้เบิ่งเท่านั้นนะครับ เฮาก็บ่ได้ลงหลายตัวนะครับเนาะ ก็สิถ่ายเห็นเลขตัวเลขปุ๊บปั๊บไปเลย มันก็เวลามันก็บ่ถึง 10 นาทีนะครับ หวังว่าพี่น้องคงจะเข้าอกเข้าใจนะครับเนาะ นี่คือบรรยากาศภายในวัดนะครับเนาะ บรรยากาศภายในวัดได้ถ่ายทำให้พี่ให้น้องเบิ่งกัน มื้อนี้ก็วัน เสาร์นะพี่น้อง วันเสาร์นะครับเนาะ เอาพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศภายในวัดไปสะก่อนนะครับเนาะ เวลาเฮาสิให้เบิ่งเลข วิ่ง บนล่างอย่างละตัวงวดนี้งวดประจำวันที่1 ธันวาสีฮอดนี่พี่น้องสีมาตัวใดก็ให้พี่น้องติดตามรอคอยติดตามเบิ่งทางช่องทวีคนเดิมนะครับเนาะ ติดตามฝากนำนี้ได้พี่น้องเด้อกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องผมน้ำแน่นะครับผู้ติดตามก็บ่หลายนะครับเนาะ ผู้ติดตามกันน้อยๆนะครับพัน กว่าคนนะครับพันคน นะครับเนาะผู้ติดตามผู้เบิ่งให้ก็บ่หลายนะพี่น้องฝากพี่ฝากน้องฝากพ่อฝากแม่ฝาก FC ฝาก ผู้ติดตามนี่นะครับ ช่วยซอยเบิ่งให้ผมแน่นะครับยอดชั่วโมงบ่ขึ้นนะครับพี่น้องซอยเบิ่งให้ผมพ่อได้จบแน่พ่อได้ยอดชั่วโมงฮอด 4,000 ชั่วโมงเลยครับ 4,000 ชั่วโมงตอนนี้ผมหัวจะได้999นึงครับ ยังบ่ทันถึงพันพี่น้องเหลืออยู่ 3,000นะครับเหลืออยู่ 3,000 ทั้ง 4,000 กด YouTube เพิ่นนะครับเนาะอันนี้ก็ ยังบ่ทันผ่านกด YouTube เพิ่นก็ หาเทศลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับหวังแรงใจจากพี่จากน้อง FC ทุกท่านนะครับ ซอยเบิ่งคลิป ซอยเบิ่งคลิปผมของผมให้มันจบไม่ได้พี่น้องเด้อ10 นาทีหนึ่งบ่โดนดอกพี่น้อง นะครับ ให้เสียสละนั่งเบิ่งเปิดเบิ่งผมตั้งแต่ต้นคลิปฮอดจบคลิปให้ผมแน่นะครับพอผมได้ยอดชั่วโมง พอทะลุผ่านกด YouTube เพิ่นแน่ผมหัวจะได้กด YouTube 4,000 ชั่วโมงครับพี่น้องผมหัวจะได้900 ชั่วโมง นะครับฝากพี่ฝากน้องฝาก FC เดี๋ยวโตนในเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวโตนคนเฮ็ดเวียกบ่ได้เนี่ย นะครับก็เฮ็ดเวียกบ่ได้ก็ต้องมาเฮ็ดแนวนี้ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกัน นะครับ หวัง แรงเชียร์แรงใจจากพี่จากน้องสู้ทุกท่านนะครับพี่น้องนะครับ ผมก็มีน้ำใจเฮ็ดเลขเบิ่งเอาเลขวิ่ง ตัวดี นะครับเลขวิ่งล่างตัวดีเลขวิ่งบนตัวดีอย่างละตัวมาให้พี่ให้น้องนะครับ ได้เบิ่งกันนะครับกับพี่น้องก็ เสียสละ เบิ่งให้ผมแน่นะครับพอได้ยอดชั่วโมงขึ้นพอได้ผ่านกด YouTube เพิ่นเนี่ยครับพี่น้องเดี๋ยวอยู่ 3,000 หากจะผ่านนะครับเนาะ 4,000 ชั่วโมงจึงจะผ่านกด YouTube กับผู้ติดตามนะครับ 1,000 นะครับกับผู้ติดตามกันหน่อยๆนะครับเนาะติดตามในเด้อพี่น้องเด้อฝากน้ำพี่น้ำน้องสุกุสุคนนะครับเนาะ เอา สำหรับเลขวิ่งนะครับ บนก็เป็นบนล่างก็เป็นล่างยังบ่ทันหลุดจากเทียเด้อพี่น้องเด้อ ยังบ่ทันหลุดจากเทียพี่น้อง ยังเข่ามากคือเก่านะครับ ยังบ่เปลี่ยนบนบนก็คือบนล่างก็คือล่างนะพี่น้องเนาะ บ่ได้แวกแรงไปแรงมากคือจัง มันบ่ได้แล่นขึ้นแล่นลงนะครับเนาะให้ล่างก็เป็นล่างอยู่ ถ้าว่าให้ล่างแล่นขึ้นบนก็จะบอกว่าให้ซื้อบนซื้อล่างอย่างนี้เนาะพี่น้องแต่ว่า ให้ล่างก็ยังเป็นล่างให้บนก็ยังเป็นบนอยู่ พี่น้องคงจะเข้าใจนะครับพี่น้องเนาะ พี่น้อง บัดนี้พี่น้องก็จะเบิ่ง บรรยากาศภายในวัด ตอนเช้าๆนี่ มาแล้วเนาะพี่น้องเนาะผมก็ได้ถ่ายทำให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันนะครับ ก็ ฝากพี่ฝากน้องเบิ่งให้ผมแน่นะครับ เวลา10 นาทีบ่โดนพี่น้องนะครับ สันติว่า คือเว้าดุแท้เว้าโดนแท้นะครับ ฝาก FC หรือฝากผู้ติดตามนะครับที่เขามาคอมเมนต์นะครับเมื่อคืนนี้นะครับเนาะ หรือเมื่อวานนี่อีกผู้หนึงนะครับเขาคอมเมนต์ว่านะครับผู้หญิงนะครับหน้าตาดีแหละพี่น้อง กรุณานะครับ ซอยคอมเมนต์มวลๆในเด้อพี่น้องเด้อผมก็บ่ได้เว้าหลายดอกพี่น้อง เพราะว่าช่องทาง YouTube ช่องทางอื่นเพิ่นก็ขายยาขายครีมนะครับเพิ่นก็ใช้เวลา10 ชั่วโมงขึ้นคือกันครับพี่น้อง ผมก็ต้องเว้าคือแบบเพิ่นนะครับต้อง10 นาทีขึ้นนะครับ10 นาทีขึ้นคือกัน นะครับกรุณา คอมเมนต์มวลๆแน่นะครับเนาะ แล้วก็ บางท่านก็จะว่าถ้าผมเว้าหลายเว้าดุเก็บข้อ เว้าดุเว้าดุ ลองท่านมาหัดทำ YouTube เบิ่งครับพี่น้องถ้าท่านบ่เว้า ท่านสิลงปุ๊บปั๊บให้คนโหลด มันก็เป็นไปบ่ได้นะครับท่านก็ต้องการคนติดตามต้องการยอดวิวต้องการคนเบิ่งคือกันนะครับก็ต้องดึงคนเข้าคือกันคือจังกับช่องอื่นน่ะพี่น้อง นะครับเนาะเพราะว่าช่องเพิ่นก็มีกำหนดให้10 นาทีนะครับเราก็ต้องทำให้ถึง10 นาทีคือจังว่านะครับพี่น้องเนาะ อย่าเก็บข้อเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้เว้าดอกนะครับ ผู้ที่เขามาคอมเมนต์นะครับพี่น้อง ท่านไม่ได้พูดสักคำนะครับ ไม่ได้เว้าอย่างจ้าคำ แค่ผมบอกแค่นี้ก็ว่าผมเจ็บคอพูดมากเจ็บคอพูดเยอะรำคาญเป็นว่าอยู่พี่น้อง ผู้ที่เป็นจังซี่ล่ะท่านสิบ่สู้นะครับถ้าท่านรำคาญท่านก็บ่ต้องเข้ามาเบิ่งนะพี่น้องเด้อผมบ่ได้ว่านะครับผมมีน้ำใจนะครับ มีน้ำใจให้พี่ให้น้องให้ทุกๆท่านนะครับให้ด้วยใจจริงนะครับ ให้ฟรีเบิ่งฟรีนะครับบ่หวังเงินอีหยังจากท่านแม้แต่บาทเดียวนะครับนอกจากว่าท่านที่มีน้ำใจว่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมเนี่ยเท่านั้นนะครับเนาะท่านที่มีน้ำใจบ่เท่านั้นนะครับเนาะ บางท่านก็สิบ่มีน้ำใจก็สิบอกเขามาว่าเจ็บคอรำคาญพูดมากพูดเยอะ นะครับ ถ้าท่านเสียสละเวลานั่งคุยนั่งฟังเบิ่งผมบ่ได้ ท่านก็บ่ต้องเข้ามาเบิ่งนะครับเนาะบ่เป็นหยังนะครับ ผมไม่ได้ว่านะครับเนาะเอามาเบิ่งเลขกันพี่น้อง นี่เด้อพี่น้องเด้อ งวดประจำวันที่1พุธงวดประจำวันที่1นะครับ1ธันวานะครับ1ธันวา65สิฮอดนี่เด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องเบิ่ง นะครับ วิ่งนะครับ วิ่งบนให้9นะครับเนาะวิ่งบนคือวิ่ง9นะครับพี่น้อง วิ่งล่างคือวิ่ง6นะครับพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งเด้อ นี่คือ งวดประจำวันที่1นะครับ1ธันวาคม65นะครับเด่น9เด่น6นะครับวิ่งบน9วิ่งล่าง6เดี๋ยวพี่น้องเด้อ ฝากพี่ฝากน้องไว้มักกะจัดขัดกะพานเท่านั้นพี่น้องเนาะเพราะว่าช่องทางเขาเป็นเพียงแนวทางนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดนะพี่น้องสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับบ่มักกะขัดบ่มักกะพานนะพี่น้องเด้อ บ่มักกะพานเท่านั้นพี่น้อง นะครับนี่คืองวดประจำวันที่1ธันวาเด้อพี่น้องเด้อเลขวิ่งของ คนชุมแพหรือว่า หวย ทวีคนเดิมนะครับช่องทางทวีคนเดิมนะครับลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันแล้วนะครับว่าจะลงให้ตั้งแต่มือเลขออกมาใหม่แล้วพี่น้องแต่บ่มีเวลาเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆที่พี่น้องเข้ามาติดตามรับชมทางช่องทวีคนเดิมนะครับขอบพระคุณที่มีน้ำใจ เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับขอบพระคุณหลายๆนะครับเนาะ ท่าน ติดตามท่านกดไลค์กดแชร์ ท่าน เบิ่งให้ผมก็มีกำลังใจ ลงคลิปเฮ็ดคลิปเอาเลขดีๆตัวเด็ดๆเด่นๆมาให้พี่น้องได้เบิ่งกันเร็วนะครับเนาะถ้าพี่น้องบ่ติดตามบ่กดไลค์กดแชร์บ่เบิ่งให้ผมก็บ่มีน้ำใจโอ้ผมก็บ่มีกำลังใจที่จะเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องเนาะฝากพี่ฝากน้องนะครับพอให้ผมมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ ขอบพระคุณหลายๆที่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่องทวีคนเดิมนะครับเนาะ พี่น้อง คงจะแคปหน้าจอไว้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือเลขวิ่งงวดประจำวันที่1ธันวาคมเด้อพี่น้องเด้อ วิ่งบนคือ9วิ่งล่างคือ6เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอไว้พี่น้องถ้าเปลี่ยนแปลงจังใดผม จะ ประกาศผมจะเว้า บอกพี่น้องทาง Facebook นะครับลงไปทางเฟซนะเฟซนะพี่น้องทำมันเปลี่ยนแปลงได้พี่น้องเด้อ แต่ว่าส่วนมากเลขผมบ่เปลี่ยนแปลงครับลงจังใดก็เป็นจังสั้นนะครับจนฮอดมือออกนะครับเนาะส่วนมากเนาะครับเนาะ ขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่องนะครับเนาะขอบพระคุณหลายๆนะครับที่มีน้ำใจมา นั่งชมตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิปนะครับเนาะ พี่น้องเบิ่งแล้ว ก็อย่าลืมนะครับเนาะ เบิ่งแล้วก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมนำนี้ด้วยพี่น้องเด้อ นี่คือบรรยากาศภายในวัดนะครับ หวังว่าพี่น้องคงจะเบิ่งคงจะแคปหน้าจอไว้เรียบร้อยนะครับพี่น้องเนาะมักกะจัดขัดกะพานนะครับ ช่องทางเราไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดเด้อพี่น้องเด้อ สนับสนุนให้เล่นให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับเนาะ ขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่องทวีคนเดิมนะครับขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ มักแล้วชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมน้ำแน่พี่น้อง นะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ ก็ขอให้พี่น้องที่เข้ามาชมคลิปผม จงอยู่ดีมีแห้งให้มีโชคมีหมานเด้อสำหรับงวดที่มาให้ถูกหวยรวยเบอร์สุขุทุกคนนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับสำหรับชุด เลขวิ่งนะครับของงวดประจำวันที่1 ธันวานะครับเนาะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก็ขอความว่าอยู่ดีมีแห้งสวัสดีครับ